หลังจากถ่ายทำคลิป ไผ่ตันแปลกๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชม ไปก็ เป็นเวลานานพอสมควร แต่ว่าเฝ้าสังเกตการมาตลอดติดตามมาตลอด ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย เกิดยากไม่ใช่จะเกิดได้ง่ายๆของพวกนี้ที่ว่าเป็นของทนสิทธิ์ ปีนี้เกิดมาสองลำสองหน่อ ตายไปหน่อหนึ่ง เหลือรอดแค่นี้ แปลกดีเหมือนกัน ส่วนสองลำก่อนก็รอแค่ว่าให้มันแก่ให้มันได้ปีหนึ่ง ประมาณเดือนเมษาก็จะตัดพิสูจน์ ว่าจะตันสุดหรือเปล่า เพราะที่ถ่ายทำคลิปที่แล้วนี่ มันกลวงปลายหน่อยนึงคือรีบตัดเขาพิสูจน์ไงแต่ว่าตัดลำเดียวนะ ตอนนั้นลำเขายังอ่อนเพิ่งเขาเรียกภาษา แตกใบขิงใบข่าอะไรเงี้ย ไม้ยังไม่ถึงปีอ่ะ พ้นฝนหน่อยๆก็ไปตัดเขาพิสูจน์ ก็เหลือลำเดียวเลื้อยเป็นเครือหวาย รอให้แก่ๆจะผิด ธรรมชาติทั่วๆไปอยู่แล้วของพวกนั้น ยาว <laughs> นู่นสุดลูกหูลูกตา เป็นไผ่หนามนะ ลำปกติเขาก็จะแบบนั้น แต่ปีนี้ได้แค่เนี้ย รอดจากปากเหยี่ยวปากกา รอให้แก่ยังไงก็เสร็จจ้อยๆอยู่แล้วยังไงก็ต้องตันหมด เป็นโดยธรรมชาติ ออกก่อน <laughs> สังเกต มาตลอดตั้งแต่มาเจอ จะดูความเปลี่ยนแปลง และก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นแขนงหรือเปล่าโผล่มาจากตอใต้ดิน เอาไปเอามามันไม่ใช่ แตกหน่อออกมาแต่ว่า มีน้อย ลำหนึ่งเอ้หน่อหนึ่งตายไปแล้วไม่ทันเป็นลำ หน่อหนึ่งขึ้นมาได้แค่เนี้ย เอาไปทำอะไร ยังไงก็เป็นไผ่ตันเพราะตันทั้งลำ <laughs> รอให้แก่ก่อน ยังเป็นหน่อไม้นะปลายเขา จะไม่ใจร้อนจะพิสูจน์ เพราะว่าได้ ใจร้อนพิสูจน์ไปแล้วคลิปที่แล้ว รอให้แก่ๆก่อน ถือว่าโอเคนะ สำหรับไผ่กอนะ สลัมนี่ก็ต้องเป็นของจอยจ้อยเป็นของทนสิทธิ์อยู่ ส่วน เหลืออีกลำหนึ่งยาวๆที่เลื้อยเป็นเครือหวายนี่ ถ้าพิสูจน์แล้วว่าตันทั้งลำก็ จะแจกจ่ายให้แก่แฟนคลับ ที่ติดตาม รับชมคลิปของช่องจอยจ้อยมาตลอด ดูแล้วเนื้อน่าจะเต็มหมดนะ ได้ปีหนึ่ง สำหรับลำที่ เหลือไว้เนี่ย ไว้เดือนเมษาได้จะมาตัดพิสูจน์ ถ่ายทำคลิปด้วยดูไปพร้อมๆกัน ตันหมดไงใครต้องการก็ คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิป ลำนี้ยังไงซะ เจ้าของช่องจอยจ้อย จองไว้ก่อนละ จะไม่ละเลยแต่ละคลิปนะจะเฝ้าติดตามดูความเปลี่ยนแปลงตลอด ถ้า คลิปไหนที่พอจะเฝ้าติดตามได้ พร้อมกันเพลินๆขึ้นมา คือไผ่ลำปกติทั่วๆไป ใกล้แล้ว ลำนี้จะเป็นสีลาย มันสู้หนอนสู้เพลี้ยสู้แมลงไม่ได้ชอบมากินมันเหมือนกัน อดใจรอ เดือนเมษายน ปีใหม่สงกรานต์ไทยเรานุ่นแหละ